สวัสดีค่ะ พบกับกุ้งใน channel เป่ายิ้งฉุบ วันนี้นะคะกุ้งก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องทำไมถึงติ่ง TWICE <laughs> แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องจุดเริ่มต้นของการติ่ง K-POP เลยนะคะ แล้วก็มาถึงจุดที่ติ่ง TWICE หนักมากนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นแบบจากด้านหลังของกุ้งนะคะ คือเป็น wallpaper ของ TWICE นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอัลบั้ม The Year of Yes นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนไปดูนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอัลบั้ม Feel Special นะคะทุกคนก็ทุกคนก็จะเห็นทุกคลิปแทบทุกคลิปเลยนะคะและอาจจะแบบไม่สังเกตว่าเป็น เอาวงไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณทุกคนไม่ได้ติดตามนะคะ ก็กุ้งเป็นแฟนพันธุ์แท้ TWICE มากๆเลยค่ะทุกคนกุ้งเป็น Once นั่นเองนะคะ ก็เป็น Once ได้ตั้งแต่ 3 ปีได้แล้วมั้งนะทุกคนก็ตั้งแต่ Cheer Up อะทุกคนก็เดี๋ยวเอาเรามาเล่าตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ ขอบอกก่อนนะคะว่ากุ้งเนี่ยติ่ง เมนหลักของกุ้งเลยนะคะ คือติ่งนี่ค่ะ น้องจื้อนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็คือน้องจื้อเหมือนกัน ทุกคนค่ะ คือกุ้งติ่งน้องจื้อหนักมากค่ะทุกคนก็ซื้อ photobook น้องมานะคะ ได้ทั้งคือทั้งสองเล่มเลยเนี่ยคือ ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะซื้อแค่เล่มเดียว แต่ทีนี้ก็ด้วยความเสียดาย <laughs> น้องอุตส่าห์ออกมาทั้งทีก็เลยรู้สึกว่าซื้อไปเลยกัน2เล่มนะคะ ก็คือเหมาไปเลย Peach นะคะ ก็คือ Peach อัลบั้ม Peach กับBlue นะคะ Blue World กับ Peach World นั่นเองนะจ๊ะ ก็นะคะทุกคนก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะที่ได้มานะคะ แต่กิจกรรมท้ายคลิปค่ะ กุ้งจะทำการแจก1บั้มค่ะ ก็คือ1เล่มนั่นเองนะคะทุกคนคือมันหนามากนะคะ คือกุ้งตอนแรกกุ้งคิดว่า คนละเล่มเนี่ยเวอร์คนละเวอร์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ก็เลยซื้อมา2เวอร์ทีนี้พอดูแล้วมันเหมือนกัน <laughs> ก็เลยอยากจะแชร์ให้ทุกคนนะคะแล้วก็คนที่เป็นแฟนคลับ TWICE หรือคนอยู่ด้อมอื่นและอยากได้ photobook น้องจื้อนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะทำการแจกให้ทุกคนท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะ เรามาพูดถึงการติ่งก่อนดีกว่านะจ๊ะทุกคน ก็จะเล่าแบบเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆ topic ของกุ้งเนี่ยก็คือการติ่ง TWICE ได้ยังไงนะคะ แต่กุ้งก็จะเริ่มจากการที่กุ้งเนี่ยมาติ่ง K-POP ได้ยังไง มันก็เริ่มกันเลยนะคะ ก็คือวงแรกที่ทำให้กุ้งรู้จัก K-POP นะคะ แล้วก็ได้ฟังเพลง K-POP มากขึ้นเนี่ย ก็คือวง Sistar นั่นเองจ้า ก็คือเป็นวงแรกเลยนะคะ ที่กุ้งได้ติ่ง K-POP นะ เพลงแรกที่ทำให้รู้จัก Sistar เนี่ยก็คือทุกคนน่าจะรู้จักนะเพลงนี้ก็คือเพลง My Boy ค่ะทุกคน My Boy โอ้ My Boy baby เพลงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ก็คือเป็นเพลงที่ดังมากในสมัยก่อนนะคะ น่าจะ 9 ปีที่แล้วนะคะ คือตั้งแต่ที่กุ้งดูไทม์ไลน์นะคะ ก็คือ 9 ปีที่แล้วเนี่ยโหก็คือนานมากนะคะ เพลงนั้นเนี่ยเขาเต้นกันตามทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ แบบทำให้รู้จัก K-POP มากขึ้นจริงๆนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีกัน2คนใช่ไหมคะ ก็คือมีฮโยลินแล้วก็อีกคนน่าจะโบนา ไม่แน่ใจนะคะทุกคนถ้ากุ้งพูดชื่อผิดกุ้งขออภัยด้วยนะคะ ก็เขาก็เต้นกัน2คนใช่ไหมแต่กุ้งเนี่ยเป็นเมนฮโยลินค่ะทุกคนก็เลยจำชื่อได้อยู่คนเดียว <laughs> ขอโทษทีนะคะ ก็ตอนนั้นนะคะก็คือชอบฮโยลินมากๆเลยนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีลายเต้นที่สวยแล้วก็คือเต้นแข็งแรงมากๆนะคะ บวกกับเสียงของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีเสียงเพราะมากๆ แล้วก็ชอบนางร้องเพลงมากๆนะคะ แล้วก็ไปติดตามนางทุกอย่างนะคะ แล้วก็ไปทำความรู้จักนางมาก ก็คือช่วงนั้นคือติ่งนางมากนะคะ ต่อมาค่ะทุกคนอีกปีหนึ่งปีถัดไปก็คือน่าจะ ไม่ต่างกันมากนะคะ ก็คือประมาณนี้วงที่2นะคะ วงที่2ของกุ้งเนี่ยก็คือกุ้งทำความรู้จัก SHINee ค่ะทุกคน วงที่2ของกุ้งก็คือ SHINee นั่นเองนะจ๊ะ เพลงที่ทำให้กุ้งรู้จัก SHINee เนี่ยก็คือเพลง Replay ค่ะทุกคน เพลงนั้นเนี่ยชอบมาก คือแบบมันเป็นเพลงที่ฟังเพลินๆอ่ะ แล้วเป็นเพลงที่พอแปลแล้วมันน่ารักมากๆนะคะนูนะเยโบโซอะไรประมาณนี้แบบพี่สาวสวยจังเลยอะไรประมาณนี้คือชอบแบบ คือมันน่ารักละมุนมากๆเลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยกุ้งเป็นเมนจงฮยอนค่ะทุกคน ตอนนั้นเนี่ยคือชอบเพลงนี้มากๆนะคะ แล้วก็ฟังทุกวันเลยจริงๆนะ ตอนนั้นนะช่วงนั้นนะ แล้วก็ต่อมาค่ะไม่หยุดอยู่แค่นั้น ก็คือติดตามวง SHINee มาตลอด แล้วก็ห่างหายจนมาเจอวงที่3ค่ะ วงที่3ของกุ้งนะคะ ก็คือวง GOT7 นั่นเองจ้า <laughs> GOT7 เนี่ยก็คือเพลงที่ทำให้กุ้งรู้จัก GOT7 เลยนะคะ ก็คือวงก็คือเพลง A นั่นเองนะจ๊ะ A A A นะเดี๋ยวชากูซุงยอน ตอนนั้นเนี่ยเพลง A ทำให้กุ้งได้สะดุดตาเนี่ยก็คือ JB นั่นเองนะคะ JB ทำให้กุ้งสะดุดตามากๆเลยนะคะ แล้วก็ชอบพี่แกมากๆนะคะ ชอบรอยยิ้มพี่แก แล้วก็ชอบตอนนั้นชอบทรงผมพี่แกทั้งหมดเลยอะแล้วก็ เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะนะคะ ก็คือตอนนั้นช่วงนั้นบ้าพี่ JB มาก ถึงขั้นเอามาแบบเป็นหน้าปกใน Facebook เลยนะคะ ถึงแบบคลั่งมากๆอ่ะ ต่อไปเนี่ยกุ้งก็เหมือนจะเป็นวงที่4นะเป็นวงที่4วงที่4ของกุ้งเนี่ยพอแบบติ่ง GOT7 มาเรื่อยๆจนมาเจอ BTS นั่นเองจ้าวงที่4ของกุ้งก็คือวง BTS นะคะ วง BTS เนี่ยจำได้เลยว่าดูเพลง I Need You I need you girl where เหมือนเพลงนี้นะคะ กุ้งชอบท่อนเนี่ย จะนานะตะว่าอะไรวะเนี่ยแบบชอบมากเลยนะคะที่จองกุ๊กทำอย่างเงี้ย ฉันแพ้แล้วฉันก็เป็นเมนจองกุ๊กมาระยะเวลานานพอสมควรนะคะจนมาเจอ วงที่5แล้ว5นะคะทุกคน วงที่5นะคะก็คือวง NCT ค่ะทุกคน วง NCT นะคะ ตอนนั้นที่ครั้งแรกที่เขาปล่อยมาเลยเนี่ย ก็น่าจะ NCT U นะคะ เป็น unit NCT U ช่วงนั้นนะคะก็จะประกอบไปด้วย 5 คนนะคะ โดยหนึ่งในสมาชิกที่กุ้งชื่นชอบนะคะ แล้วก็ติดตาม NCT เนี่ยก็คือ น้องเต็นนั่นเองนะจ๊ะ คนไทยของเราค่ะทุกคน คือช่วงนั้นนะคะก็บ้าเต็นมากๆเลยนะคะ ถึงขั้นก็ขึ้นหน้าปกเหมือนกันนะคะ คือคนที่ทำให้กุ้งบ้าคลั่งถึงขึ้นหน้าปกเนี่ย ก็คือมี JB นะคะ กับเต็นนะคะ ที่บ้าคลั่งมากๆนะคะ ช่วงนั้นคือเต็นมามากๆนะคะ แล้วก็ชอบเต็นตรงที่ว่าเต็นเป็นคนที่เต้นเก่งมากนะคะ ลายเต้นน้องชัดมาก แล้วรอยยิ้มของน้องคือบาดบาดมาก ฉันแพ้คนตาตี่สระอิมากๆนะแก <laughs> แล้วเหมือนว่าโอเคค่ะ มาถึง topic ของเราแล้วนะคะ ก็ ตอนนั้นกุ้งไล่เรียงมานะคะ ว่าตอนนั้นเนี่ยกุ้งเนี่ยทำการติ่ง NCT เมื่อ 9 เมษายนนะคะ แล้วก็ พอมาประมาณวันที่ 28 เมษายนเนี่ย กุ้งได้ มาเราจะมาถึง TWICE กันแล้วนะคะ 28 เมษายนนะคะ 2016 นะคะทุกคน คศนะคะ คศ 2016 คือกุ้งเนี่ยก็ได้เปิด Mnet นะคะ ก็เปิดธรรมดาเลย Mnet ก็คือ M Countdown นะคะ ที่ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็เป็น stage ที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นการ comeback ของศิลปินท่านนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็วันนั้นเนี่ยกุ้งก็เผลอไปดูค่ะทุกคน คือตอนแรกเนี่ยเอาจริงกุ้งไม่รู้จัก TWICE นะคะ ไม่รู้จักเลยนะคะ แต่รู้จัก JYP JYP ก็เพราะว่า GOT7 เนี่ยอยู่ JYP แล้ววันนั้นนะคะ กุ้งก็ได้ดู stage นะคะ Comeback Stage Cheer Up Twice นะคะ ก็จริงๆ คือวันนั้นนะกุ้งก็จำได้ว่ากุ้งดูหมดทุกอันเลยนะคะ แล้วก็มาถึง Twice Cheer Up Comeback Stage นะคะ ในวันที่ 28 เมษายนนะคะทุกคน อันนี้กุ้งไปไล่เรียงมาให้ทุกคนดูนะคะ ก็วันนั้นเนี่ยกุ้งก็ดู แล้วกุ้งไปสะดุดตากับน้องคนหนึ่งค่ะ ที่เขาเต้น เนบียเนี่ย นั่นก็ได้มันชาชาชา
아까는 못 받아서 미안해. 친구를 만나 Shy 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 만나긴 좀 그렇고 미안해.
กุ้งติ่งเลยนะวันนั้น วนดูคลิปเนี้ยหลายรอบมากๆนะคะ แล้วดูเฉพาะบียาเน่บียาเน่ คือน้องคนนี้นั่นเองนะคะ โอ้ยติ่งหนักมาก แล้วเป็นที่มาเลยนะคะ ของการที่กุ้งติ่ง TWICE ค่ะทุกคน เป็นการเผลอเข้าไปดูนั่นเองค่ะ แล้วด้วยความที่จูวี่เป็นคนที่เป็น visual วงอยู่แล้วใช่ไหมคะทำให้กุ้งได้แบบสะกดจิต จงเป็นติ่ง จงเป็นติ่ง <laughs> แล้วกุ้งก็เป็นติ่งค่ะนะวันนั้นเลย กุ้งได้ไปดู กุ้งก็เลยวนกลับไปดู MV ของเขานะคะ ก็คือเพลง Cheer Up นั่นเอง ชอบเลยค่ะ ชอบเลย ทีนี้กลับไปดู TWICE อูอาค่ะ เป็นการกลับไปดูทุกอย่างที่น้องเคยทำมานะคะ ก็คือพอกลับไปดูเสร็จ อ้าว น้องมาจาก TWICE อูอา น้องทำ TWICE 16 อ่ะ 16 ก็คือเป็นที่มาของ TWICE นั่นเองนะคะ ก็คือกลับไปดูทุกอย่างเลยนะคะ แล้วตอนนั้นก็เจอ Nasty ตรงนั้นนะคะ ก็ตอนมันเป็นที่มาของ TWICE ว่าแบบมาได้อย่างไรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็กลายเป็นว่า ชอบ <laughs> แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการติ่ง TWICE นะคะ พูดได้เลยนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยกุ้งก็ไปทำความรู้จัก TWICE แต่ละคนเลยนะคะ แล้วก็มีนายอน มีจองยอน โมโม ซานะ จีโฮ มีนะ ดายอน แชงยอน แล้วก็จูวี่นะคะ ก็คือทำความรู้จักทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ เอ๊ะ นายอนเนี่ยคุ้นๆ ดายอนเนี่ยคุ้นๆ ซานะเนี่ยคุ้นๆ เพราะตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเราติดตาม GOT7 ใช่ไหมคะทุกคน ตอนที่ติ่ง GOT7 เนี่ยก็จะแบบเกลียดผู้หญิงใน MV มากๆอ่ะ แล้วก็จะแบบอีนี่ใครเนี่ย อีนี่ใครเนี่ย คือฉันไม่รู้จัก ตอนนั้นนะ คือฉันไม่รู้จักดายอนหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ ก็แบบอีนี่ใครเนี่ย ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความแบบแอนตี้ผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ใน MV <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะแก แต่พอมาอยู่ใน TWICE เนี่ย กลายเป็นว่าไอ้คนที่เราไม่ชอบในวันเนี้ยมาอยู่ใน TWICE อย่างเงี้ย ฉันก็แบบมีความรู้สึกว่าตอนแรกฉันก็แอบแอนตี้นิดๆนะ แต่ฉันชอบแค่จูวี่ไง ฉันก็แอบแอนตี้นิดๆนะ แต่ แกคิดดูนะ เชื่อไหม กลายเป็นว่าพอฉันมารู้จัก พวกเขาเยอะๆเนี่ย แล้วก็ได้ติดตามพวกเขาเยอะๆเนี่ย ฉันหลงรักแล้วก็บ้าหนักมากๆ ถึงขั้นมีบง2บง แล้วไปคอนเสิร์ตทุกครั้งที่เขามา ฉันแบบพอยิ่งรู้จัก TWICE มากขึ้นเนี่ย การที่ฉันเคยแอนตี้ ฉันเคยเกลียดเขาเนี่ย ไม่มีเลยแก แล้วแบบหลงรักในความฮาโปกฮาของนายอนคือทุกคนฮาหมดนะคะ มีเป็นคนละสไตล์กันเลยนะคะ แบบก็ติ่งมากๆเลยนะคะ ก็ทำความรู้จักทุกคน ยิ่งรู้จัก TWICE นะคะ จะยิ่งหลงรัก TWICE มากๆนะคะ คือเป็นวงที่บ้า <laughs> ตลก คือไม่รักษาความสวยใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ทุกคนต้องหลงรักอะพูดเลย และทุกคนต้องพร้อมเปย์อะคือน้องออกเยอะมากจริงๆนะคะ ทุกคนออกอัลบั้มช่วงนึงเนี่ย เยอะมากจริงๆ ตอนแรกนะคะ กุ้งจะขอเล่าเลยก่อนที่กุ้งจะซื้ออัลบั้มนะคะ กุ้งคิดว่ากุ้งจะไม่ติ่งโดยการที่จะไม่ซื้ออัลบั้มเด็ดขาดนะคะ แล้วกลายเป็นว่า <laughs> มาช่วงที่เป็น What is Love นะ กุ้งชอบเป็นอัลบั้มแรกที่กุ้งซื้อนะคะ อัลบั้มแรกก็คือ What is Love เป็นอัลบั้มที่กุ้งรู้สึกว่า ฉันต้องได้มันมาแล้วล่ะ ฉันดูมาเรื่อยเนี่ย ฉันมีความอยากมาตลอดเลยแล้ว คอนเซปต์มันน่ารักมากๆ ทีนี้ก็เลยทำการ pre-order ตั้งแต่วันนั้นนะคะทุกคน อัลบั้มแรกของกุ้ง คือกุ้งไม่เคยที่ คือกุ้งติ่งวงผู้ชายมาตลอด แล้วก็วงผู้หญิงสับๆกันไปอะนะคะ ก็ไม่เคยคิดว่าจะซื้ออัลบั้ม เพราะคิดว่ามันเปลืองเงิน แค่ดู MV ก็พอแล้ว แค่ติ่งแค่นั้นก็พอแล้วนะคะ แต่สำหรับ TWICE เนี่ย ถือเป็นวงแรกของกุ้งในการซื้ออัลบั้มนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นวงเดียวที่กุ้งซื้ออัลบั้มถึงขั้นบ้าขนาดนั้น คือกุ้งคิดว่าถ้าซื้ออัลบั้มได้เนี่ยต้องบ้าถึงขั้นหนักก่อนถึงจะซื้อ คือกุ้งเป็นคนงกประมาณหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับอะไรประมาณเนี้ย แต่เป็น TWICE คือมันจ่ายง่ายมากเลยแก คือน้องแบบขายเก่งมากๆ ฉันก็แบบติ่งมากจนฉันก็ซื้ออัลบั้มทุกอัลบั้มที่เขาปล่อยมานะคะ เนี่ยแก เยอะมากนะคะทุกคน สำหรับกุ้งคือเยอะมากๆนะคะ แล้วก็แต่กุ้งก็ตั้งปฏิญาณไว้ว่ากุ้งจะซื้อแค่อัลบั้มเวอร์เดียว คือต่ออัลบั้มเนี่ยก็คือเวอร์เดียวพอนะคะ ไม่งั้นมันจะเยอะมากๆ เพราะว่า TWICE ขายของเก่งมากนะคะทุกคน คือน้องขายเก่งมากจริงๆ ก็พูดถึง TWICE ต่อนะคะ ก็กุ้งก็ไปคอนเสิร์ตเขาทุกคอนเสิร์ตเลยนะคะ การดูคอนเสิร์ตของกุ้งนะคะ มีแค่ 4 ครั้งในชีวิตตอนนี้นะคะ ก็มีอันแรกเนี่ยเป็นของ Day6 นะคะ ส่วน 3 อันสุดท้ายเนี่ยก็เป็นของ TWICE หมดเลยนะคะทุกคน คือไป TWICE ไปคอนเสิร์ต TWICE แทบทุกครั้งนะคะที่น้องมา ไม่แทบค่ะ ทุกครั้งเลยที่น้องมานะคะ ก็คอนเสิร์ตแรกที่ไปของน้องนะคะ ก็วันที่ 8 เมษายน 2560 นะคะทุกคน คือเป็นครั้งแรกเราก็คิดว่าต้องติ่ง TWICE แน่ๆอะ คือแบบพอดูคอนเสิร์ตแล้วแบบ เอาใจไปเลยจ้ะแล้วก็ติ่งหนักมากจนมาแบบก็คือช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ชอบ TWICE มาจะปีหนึ่งแล้วนะคะประมาณเกือบปีแล้วก็คือมัน complete อะพอมาดูคอนเสิร์ตแล้วมัน complete วันนั้นคือจำได้เลยว่าน้ำตาไหล <laughs> น้ำตาไหลอะร้องไปร้องไห้ร้องเพลงไปร้องไห้ไปนะคะแบบมันกินใจอะทุกคนแล้วแบบ คือเข้าใจเลยว่าทุกคนแบบรอศิลปินขนาดไหนนะคะเรารอศิลปินที่เขาจะมาหาเราขนาดไหนแล้วก็มันคุ้มค่ามากนะคะกับการที่เหมือนชาร์จพลังไปในตัวนะคะการดูคอนเสิร์ตก็เหมือนการชาร์จพลังไปในตัวแบบน้องมาเติมเต็มให้พี่มากๆแบบมันดีจริงๆนะคะการดูคอนเสิร์ตนี้ก็เลยไปต่อกับการดูคอนเสิร์ตครั้งที่2ของ TWICE นะคะก็คือวันที่18 สิงหาคม 2561 นะคะก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งที่2ของ TWICE ที่มาจัดที่ไทยนะคะ ก็โอ้ชอบมากนะคะตอนนั้นคือจำได้เลยว่าคอนเซปต์สวยมากนะคะ แบบ สวยจริงๆอ่ะ เหมือนอยู่ในแฟนตาซีพาร์คอะไรอย่างนี้นะคะก็ชอบมากๆนะแล้วเหมือนตอนนั้นน่ะกุ้งได้ให้สัมภาษณ์กับช่องนึงด้วย
ให้นางฟ้าลอยได้ค่ะ
อยากให้นางฟ้าเราได้ เอ้า
แต่วันนี้
ระวังระวังลอยนะเรา
เดี๋ยวเขาเล่นมาอย่างนี้ทำไงดี
อ่ะอยากให้มีอะไรอยากให้มีอะไรอีก
อยากให้ TWICE บินไปหาทุกคนเลยอยากให้มี
เอาถวาย
TWICE มานานแล้วนะคะ ก็คือชื่นชอบน้องๆมาก คนอาจจะ anti เยอะนะคะ แต่เราจะเชียร์ TWICE อยู่สม่ำเสมอ แล้วก็จะไม่ไปไหนเลยค่ะรักนะ
อ่า เหนียวแน่น
คือคอนเสิร์ตเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตนางฟ้าจริงๆนะทุกคนแบบน้องแบบลงมาจากห้อยสลิงลงมานะคะแบบดีงามมากๆจำได้เลยว่าประทับใจมากๆนะคะคอนเสิร์ตนี้นะมาถึงคอนเสิร์ตที่3กันนะคะคอนเสิร์ตที่3เนี่ยก็ Twilight in Bangkok นะคะก็จะได้เห็นคอนเซปต์ที่น้องแบบโตขึ้นนะแล้วก็สวยมากจริงๆนะแบบดีมากๆอ่ะคอนเสิร์ตนี้นะคะมีความเท่มีความสวยแบบครบเลยนะคะแล้วก็เหมือนว่าจะเป็นที่2นะคะของการที่แสดงคอนเสิร์ตของน้องนะคะก็คือที่แรกของน้องก็คือโซลเนาะและที่2ก็คือ Bangkok นะก็แบบประทับใจมากที่น้องคิดถึงเราก่อนเลยนะแบบดีใจมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นวงที่กุ้งรักมากจริงๆนะคะแล้วก็ถ้าทุกคนรู้จัก TWICE นะคะแล้วก็ได้สัมผัส TWICE เนี่ย TWICE เป็นวงที่น่ารักเลยนะคะแล้วก็ทุกคนจะคือกุ้งอยากให้ทุกคนที่ไม่ชอบ TWICE นะคะเปิดใจให้กับ TWICE นิดนึงนะคะ TWICE เนี่ยเป็นวงที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่รักแฟนคลับมากๆนะคะแล้วก็เป็นห่วงแฟนคลับมาเสมอนะคะก็คือ Once นั่นเองนะคะ TWICE เนี่ยทำเพื่อ Once ก็คือพุ่งตรงนะว่ากุ้งอ่ะฟังเพลง TWICE ทุกเพลงทุกอัลบั้มเนี่ยมันเป็นเพลงให้กำลังใจกุ้งในการทำงาน แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่กุ้งแบบรู้สึกเศร้ามากๆนะคะ กุ้งเปิดเพลง TWICE ทุกวัน จนกุ้งแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ แต่ฟังเพลง TWICE แล้วรู้สึกว่ามัน touch มากๆนะคะ แล้วก็มันให้กำลังใจมากๆ อยากให้ทุกคนสัมผัส TWICE นะคะ เยอะๆนะ แล้วก็ให้กำลังใจน้องกันนะคะ อย่าเกลียดน้องเลย คือน้องเป็นวงที่น่ารักมากๆ ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ กุ้งก็จะบอกว่า 5 สิ่งที่ชอบเกี่ยวกับ TWICE นะคะ มันก็จะแบ่งเป็น MV ที่ชอบ เพลงที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปดูคลิปหน้ากันได้นะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ กุ้งจะมาทำการแจกนะคะ ก็คือกุ้งจะแจกเป็น Peach World นะคะทุกคน Peach World เนี่ยก็คล้ายๆกับBlue World นะคะ แต่กุ้งจะขอแจก Peach World นะคะ เดี๋ยว กุ้งชอบสีฟ้าก็เลยจะเก็บไว้ <laughs> เลยจะแจกสีเหลืองนะคะทุกคน Peach World ก็กุ้งอยากให้ทุกคนนะคะ ไปกดไลค์แฟนเพจนะคะ ที่ชื่อว่าเป่าวิงฉุบใน Facebook นะคะ ก็คือเป็นกิจการง่ายๆเลย เดี๋ยวกุ้งจะทำการตั้งเพจนี้ไว้นะคะว่ากุ้งจะทำการแจก จือวี่ photobook Peach World นะคะ ก็ทำการกดไลค์ เพจกุ้งนะคะ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็ส่งหลักฐานมาให้กุ้งนะคะ 2 อย่างก็คือว่าหน้ากดไลค์เพจแล้วก็หน้า Subscribe Facebook นะคะ และหน้า Subscribe YouTube ค่ะทุกคนโทษทีค่ะ แล้วก็รบกวนขอชื่อใน YouTube ด้วยนะคะว่าที่ชื่อที่ทำการกด Subscribe เนี่ยคือชื่ออะไรนะคะทุกคนเป็นกติกาง่ายๆเลยค่ะ แล้วถ้าครบ50 คนละกัน 50 คนก็พอ 50 คนกุ้งจะทำการแจกไปเลยนะคะ ง่ายมากค่ะทุกคน คือแบบมันเป็นกติกาที่ง่ายมากนะคะ แล้วทุกคนก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็ ช่วยกุ้งหน่อยนะคะ ก็กด subscribe กดไลค์ให้กุ้งนะคะ แล้วก็คุณจะได้ photobook ของน้องจูวี่จำนวนราคาเท่ากับ 900 กว่าบาทอะเลยนะทุกคนแบบจริงกุ้งก็ห่วงมากนะคะ แต่ก็คิดว่าอยากจะแชร์ให้ทุกคนดีกว่านะคะ แล้วก็ช่วยกุ้งหน่อยนะจ๊ะ กุ้งไม่รู้ว่ากุ้งเล่าไปหมดไหมนะคะ ว่ากุ้งชอบ TWICE ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็วง TWICE คือเป็นวงที่น่ารักนะคะ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนเชียร์น้องนะคะ คือกุ้งรักน้องมากๆนะคะ ถึงขั้นแบบแปะตามผนังห้องนะคะ ทุกคนกุ้งจะพาทุกคนไปดูนะคะนี่คือห้องของกุ้งนะคะ ทุกคน ก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น The Year of Zen นะคะ น้องที่น้องออก The Best Thing มานะคะ เพลงที่ชื่อยาวๆค่ะจำไม่ได้แล้วลืม <laughs> แล้วก็เพลงนี้นะคะ Feel Special นะคะ แล้วก็เนี่ยคำว่า Twice นะคะ ส่วนมาตรงนี้นะคะ กุ้งก็จะแปะ เพลงที่ Dance the Night Away นะคะ ก็คืออัลบั้ม Summer Nights นะคะ แล้วก็ Yes or Yes นะคะ แล้วตรงนั้นก็เป็น จำไม่ได้ว่าน่าจะเป็นคอนเสิร์ตครั้งที่เท่าไหร่ น่าจะ2เนาะ TWICE Tour คอนเสิร์ตครั้งที่2นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือบ้านกุ้งเองค่ะทุกคน <laughs> ก็โอเคค่ะ ก็อย่าลืมทำตามกติกานะคะ แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กุ้งด้วยนะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ ก็เรามาเป็น ONCE กันเถอะค่ะทุกคน <laughs> เย้ ยังไงก็สนับสนุนทั้ง TWICE แล้วก็กุ้งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วถ้าใครนะคะ อยากให้กุ้งทำอะไรนะคะ ก็ต้องคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้กุ้งต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้